รัฐบาลโดยประยุทธ์คุณประยุทธ์คิดว่าจะแจกเงินเหรอไม่ยั่งยืนประยูรสิครับแจกงานให้พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนงบประมาณ200 ล้านบาทเพื่อสร้างงานให้กับพี่น้องประชาชนไม่น้อยกว่า 2,000 คน เราต้องสร้างงานให้กับพี่น้องประชาชนให้เขามีความมั่นใจเขายังมีรายได้แล้วเราต้องการให้เงินนี้นะครับตกไปอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากเศรษฐกิจพี่น้องที่เป็นชาวรากหญ้าไม่ใช่ผู้รับเหมาเจ้าใดเจ้าหนึ่งมาผูกขาด ยังไม่มีใครตอบได้เลยว่าอนาคตของหาดใหญ่ต่อไปเนี่ยจะฟื้นกลับมาได้อีกสักเท่าไหร่ระบบเศรษฐกิจหาดใหญ่มันจะเกิดความยากลำบากมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่มีงานทำและไม่มีรายได้เพียงพอที่จะมาจุนเจือครอบครัวคนเลยระดับรากหญ้าเนี่ยมันเดินไม่ได้จริงๆแล้วขนาดกลางหรือปลาใหญ่ก็ไม่ใช่จะเดินได้ง่ายๆนะถ้ารากหญ้าเนี่ยเดินไม่ได้ มีนโยบายงบประมาณ200 ล้านบาทเพื่อสร้างงานให้กับพี่น้องประชาชนไม่น้อยกว่า 2,000 คนจำนวน100 โครงงานโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ2 ล้านบาทโดยมาเป็นคู่สัญญากับเทศบาลเลยแล้วเราคิดว่าควรจะทำต่อเนื่อง2 ปีเพื่อที่จะให้เขามีความมั่นใจคือที่เขาจะมาลงทุนหรือจะมาเป็นคู่สัญญากับเทศบาลเนี่ยยาวพอสมควร โครงที่1เนี่ยนะครับจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนในชุมชนดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมซึ่งได้แก่ขยะคูระบายน้ำภายในเขตชุมชนของเขาก็จะส่งเสริมให้พี่น้องเนี่ยนะครับรู้จักการคัดแยกขยะเป็นการลดจำนวนขยะที่จะเป็นปัญหาจะต้องเอาไปกำจัดที่ควนลังแล้วถ้าชุมชนนะครับสามารถรวมตัวกันมาทำสัญญาคู่กับเทศบาลแล้วพี่น้องประชาชนช่วยกันดูแลแล้วมันจะไม่ดีเหรอชุมชน โครงงานโครงที่2คือการดูแลเรื่องเกาะกลางถนนหาดใหญ่เรามีถนนที่มีเกาะกลางถนนยาวรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า20 กิโลเมตรปัจจุบันนี้ก็มีการปลูกต้นไม้ไว้บ้างแต่ต้นไม้ที่ได้รับการปลูกนี้แค่แก่นบางต้นเนี่ยปลูกมา40 ปีแล้วแทบจะไม่เคยกินปุ๋ยเลยนะไม่เคยออกดอกเลยให้คนหาดใหญ่ ไม่มีคนที่มีความรู้ในการดูแลต้นไม้ที่มาคอยตกแต่งบำรุงต้นไม้ยังมีพื้นที่หลายพื้นที่เลยนะครับบนเกาะกลางถนนเนี่ยซึ่งมีช่องว่างสามารถปลูกต้นไม้เสริมได้อีกเราจะหาพื้นที่ที่มีศักยภาพเหมาะสมเพิ่มปลูกต้นไม้เข้าไปถ้าปีหนึ่งเราปลูกได้ 100,000 ต้นนะ2 ปีได้ 200,000 ต้นภายใน5 ปีหาดใหญ่เปลี่ยนเป็นเมืองสีเขียวนะครับ โครงงานที่ 3 คือว่าจ้างให้พี่น้องประชาชนดูแลความสะอาดของคลองเตย 12 กิโลเมตร คลองอุตภเปาในเขตเทศบาลใหญ่เรา 4 กิโลเมตร คลองเรียนอีก 2-3 กิโลเมตร คลองก็สะอาดไม่มีขยะลงไป อีกโครงงานหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะว่าจ้างพี่น้องประชาชนช่วยดูแลความสะอาดบาดวิถี รวมทั้งวินัยจราจรของผู้ที่สัญจรอยู่หรือจอดรถ เขาจะได้ช่วยจราจรนะครับ ในการจัดรถให้จอดถูกต้อง เขาช่วยเก็บกลวยนะฮะหรือเก้าอี้ที่เจ้าของบ้านมาวาง เอาเก็บไปคืนให้เจ้าของบ้านเอาไปใช้ในบ้านเถอะอย่ามาวางที่ถนนเลย คล้ายๆตัวแทนของตำรวจจราจรนั่นแหละ แต่ไม่มีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับ พี่น้องคิดดูสิครับ ถ้าเกาะกลางถนนของคุณสวยงาม เสริมด้วยนโยบายของเรานะครับ ที่จะปรับปรุงคลองเตย 12 กิโลเมตรเนี่ยให้เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมือง ปรับปรุงฝาปิดคลองเตย ให้เป็นสวนหย่อมที่สวยงาม มีโครงการปรับปรุงถนนธรรมนูญวิถี ถนนสาย 1 สาย 2 สาย 3 มารองรับในปีที่ 4 ปีที่ 5 แล้วหาดใหญ่จะมีอนาคตไหม เรามีแลนด์มาร์คทั้งเมืองอ่ะ แล้วพอดีกับจังหวะที่เศรษฐกิจของประเทศเรากระเตื้องขึ้นเศรษฐกิจของโลกดีขึ้น พี่น้องประชาชนชาวมาเลเซียนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเมืองหาดใหญ่ แล้วเห็นหาดใหญ่เปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งจะไม่กลับมาหาดใหญ่แล้วครับ หัวใจสำคัญที่สุดต้องให้พี่น้องประชาชนนะครับ มีส่วนร่วมในการสร้างเมืองตัวเองรักเมืองตัวเอง นี่คือพลังสูงสุด นโยบาย 200 ล้านสร้าง 2,000 งาน เป็นนโยบายที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนระดับรากหญ้าทุกคนมาร่วมสู้มาร่วมกันสร้าง และมาสร้างฝันให้หาดใหญ่ต่อไปเป็นเมืองแห่งโอกาสอีกครั้งหนึ่ง